นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปุญญานิปรโรกัสมิง ปฏิทาโหติปานินันตีติ ขอเจริญสุข แก่คณะ อุบาสกอุบาสิกา ที่พร้อมอกพร้อมใจ น้อมนำผ้าทิพย์ อันบริสุทธิ์ประดุจเลื่อนลอยมานภาอากาศ ก็หมายความว่า เรามีเจตนาเป็นกุศล ขนขวาย วัตถุทาน คำว่าวัตถุทานคือหมายความว่า จะเป็นปัจจัย อาหารหวานข้าว สิ่งที่เราได้เตรียม อามาเป็นเดือน สามเดือน ที่เราได้ขนขวาย และสำเร็จวันนี้เนี่ย ถือว่าทานนามัย บุญสำเร็จด้วยการขนขวาย นี้เราจะทำไงให้บุญกุศลอันนี้เกิดให้มากขึ้น เราก็ต้องน้อม รวมพลังจิตตนเอง ให้เป็นหนึ่ง อธิษฐานบุญกุศล ที่เราถวายผ้าทิพย์ มีความบริสุทธิ์ก็หมายความว่า เราหาเงินทองมา กว่าจะได้ เป็นร้อยเป็นพันได้ครบปี แต่เราเสียสละ วัตถุทาน การเสียสละในที่นี้คือหมายความว่า เอาทรัพย์ภายนอก ให้กลายเป็นอริยทรัพย์ คือทรัพย์ภายใน ทรัพย์ภายในนี่แหละที่พระเจ้าตรัสว่า ปุญญานิปรโลกะสมิง ปฏิฐาโหติปานินันติ บุญเท่านั้นเองเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลาย ที่เกิดมาในโลก งั้นเราสังเกตแต่คนเราที่เกิดมา ที่มีลักษณะ มนุษย์สมบัติที่โยมปรารถนาเมื่อสักครู่ว่า ด้วยอำนาจทานบารมีที่ข้าพเจ้า ถวายในถ้ำตรางสงฆ์ไม่ได้เฉพาะเจาะจงส่งรูปหนึ่งรูปใดก็หาไม่ได้ ขออำนาจทานบารมีนี้ ข้าพเจ้ายังเวียนว่ายตายเกิด ข้ายังปรากฏอยู่ในมนุษย์โลกขอให้เราได้มนุษย์สมบัติ และอำนาจบุญกุศลที่เราได้ทำในวันนี้ ขอให้เราได้ เทวโลกสมบัติ และอำนาจบุญกุศลที่เราได้ทำ ในวันนี้ขอให้ได้พระนิพพานสมบัติ นี่คำว่าสมบัติในที่นี้ คือหมายความว่าถ้าเรามองในแง่ของธรรมะแล้วเนี่ย บุญกุศลนี่ฝังไว้ในภวังคจิตของตนเอง คนไหนมีปัญญาล่ะ ทานมัยบุญสำเร็จด้วยการบริจาค ศีลละไมบุญสำเร็จด้วยการรักษาศีล ภาวนามัยบุญสำเร็จด้วยการเจริญภาวนา ปัจจายนามัยบุญสำเร็จด้วยการขนขวาย ปฏิทานามัยบุญสำเร็จด้วยการให้บุญ ปัตตานุโมทนาใหม่บุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนา ธรรมสวนาใหม่การฟังธรรม เทศนาใหม่บุญสำเร็จด้วยการเทศนา นี่พลังบุญ พลังบุญที่เราได้ขนขวายเนี่ย สิ่งที่เราขนขวายทำบุญเนี่ยเป็นที่พึ่งทางใจ เพราะกายนี้อยู่ไม่นานแล้ว เพราะร่างกายเนี่ย เรา กายจากพ่อแม่มา แต่กายอันนี้เรามีปัญญาภาวนาใหม่ เราสร้างปัญญาพิจารณาโอ้ชีวิตของเรา ทุกรูปและก็ทุกนามหลีกเลี่ยงพญามัจจุราชไม่ได้ ทำอย่างไรหนอ เราเกิดมาชาตินี้ จึงจะได้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติพระนิพพานสมบัติ เราก็พิจารณาให้แยบคาย เออตอนนี้พ่อ แม่ก็จากเราไปญาติพี่น้องก็จากเราไป หรือบางครั้งลูกก็ตายก่อนพ่อแม่ งั้นชีวิตของเราจึงไม่แน่นอน ฉะนั้นพระเจ้าเห็นว่าที่พึ่งที่ แท้จริงคือบุญกุศล บุญกุศลที่เราได้สะสมอยู่ในมโนทวารเนี่ย เวลาเราหมดลมปุ๊บ เราก็เอาบุญไป เราสร้างบุญเอากาย ที่พ่อแม่ให้มาเนี่ย เอากายสร้างบุญไว้ เอากายสร้างบุญยังไง อัปปาจนามัยเนี่ย บุญสำเร็จด้วยการอ่อนน้อมถ่อมตนไว้ เราเป็นลูกหลานเคารพพ่อแม่ เชื่อพ่อแม่ไม่ดื้อรั้นพ่อแม่ ลูกคนไหนถ้าทำได้เนี่ย เนี่ยก็เรียกว่าบุญอ่อนน้อมถ่อมตน บุญอันนี้ก็เกิดแล้ว เราได้ยินได้ฟังครูบาอาจารย์ หรือเราได้ยินได้ยินฟังคำสอนของพระเจ้าเตือนสติอยู่บ่อยๆ ภาวนาใหม่บุญสำเร็จด้วยการภาวนาเนี่ย เราใช้ปัญญาแล้ว ใช้ปัญญาไงอบรมจิตเราจิตเราเป็นไง จิตเราเปลี่ยนไปด้วยอาฆาตพยาบาท ใจของเรานี่อาฆาตพยาบาทปองร้ายผู้อื่น คิดอยากได้ของคนอื่น แล้วก็คิด อิจฉาคนอื่นเนี่ยใจเรามันคิดอย่างเงี้ย แต่ถ้าใจเราคิดอย่างนี้เราใช้ภาวนาแล้ว ภาวนามยปัญญาปัญญาอบรมจิต ให้อารมณ์โทสะเนี่ยลดน้อยลงไป ให้อารมณ์พยาบาทลดน้อยลงไป ให้อารมณ์อิจฉาริษยาเนี่ยลดน้อยลงไป ถ้าคนไหนอารมณ์เหล่านี้น้อยลงไปคนนั้นมี ภาวนาใหม่ บุญสำเร็จด้วยการเจริญภาวนาอบรมจิต เพราะจิตนี้มันเป็นนามธรรม เราไม่สามารถที่จะจับจิตได้นอกจากตัวปัญญา ฉะนั้นตัวปัญญาเนี่ย เขาจึงให้เจริญภาวนาอบรมจิตตนเอง ไม่งั้นจิตเราเนี่ย ไวมากเลย แล้วเราไม่สามารถที่จะทันอารมณ์ ก็เรียกว่าธรรมารมณ์อารมณ์มากระทบใจ อันนี้ใจเราเป็นไง ใจเราก็เคลิ้มไปตามอารมณ์ เวลาขัดใจหน่อยก็เกิดอารมณ์แหละขุ่นเคือง น้อยใจ เสียใจ แล้วก็ทุกข์ใจ นี้คนภาวนาเนี่ย ชำระใจตนเอง ว่าสิ่งเหล่านี้ มันเป็นเพลิงทุกข์เพลิงกิเลสที่เผาใจ ทำให้ใจเราไม่สบาย เราเกิดมาชาติหนึ่ง เราได้รูปกายจากพ่อแม่ เราก็เอารูปกายเนี่ยสร้างบุญกุศล เนี่ยเอากายเราขนขวาย สร้างบุญให้เกิดขึ้น ปัตตานุโมทนาใหม่เห็นคนอื่นสร้างบุญขออนุโมทนา วันนี้วัดสังฆทานได้ถวายผ้ากฐิน ข้าพเจ้าไปไม่ได้ก็อนุโมทนา การอนุโมทนาจิตที่เราน้อมนึกถึงบุญกุศล นี่กระแสจิตก็เป็นปัตตานุโมทนาใหม่แล้ว หรือเราได้ยินได้ฟังเนี่ย ครูบาอาจารย์ ว่าศีลข้อนี้ห้ามอะไร อารมณ์เหล่านี้ ที่เกิดขึ้นใจเราเป็นทุกข์เราจะดับยังไง อันนี้เราได้ยินได้ฟังเกิดปัญญาอีกแล้ว ธรรมสวนาใหม่ บุญสำเร็จด้วยการฟังธรรม เราก็มาเตือนตนเอง เตือนตนเองว่า สิ่งที่เรา ทำผิด พลั้งไปด้วยกายด้วยวาจา เราจะเริ่มชีวิตใหม่ ชีวิตเราคับแค้นใจ เรามีทุกข์ใจ คำว่าทุกข์ใจคือหมายความว่าเช่น เราได้สามีกินเหล้าเก่งเนี่ยแม่บ้านก็ทุกข์ใจ หรือได้สามีเจ้าชู้แม่บ้านเนี่ยก็ทุกข์ใจ หรือเรา ได้แม่บ้านเนี่ยชอบเล่นไพ่ สามีก็ทุกข์ใจ หรือเราได้ลูกเกเรว่ายากสอนยาก ความเป็นพ่อแม่ก็ทุกข์ใจ นี่เราอยู่ด้วยเพลิงทุกข์ นี่เราจะทำไง เราจะทำไงหาอุบาย ให้ทุกข์ตัวนี้คลายไป เราต้องใช้สติปัญญาพิจารณาโอ้ เรามีเวรมีกรรมอะไรหนอ ได้สามีก็สามีไม่มีศีล ได้ภรรยาภรรยาก็ไม่มีศีล ได้โลกมาก็ว่ายากสอนยาก เราใช้เวรใช้กรรมชาตินี้ให้มันหมดไป อำนาจบุญกุศลอันนี้เนี่ย ที่ข้าพเจ้าได้ทำ ข้าพเจ้ายังเวียนว่ายตายเกิด ขึ้นชื่อว่าคนทุศีลอย่าให้เจอ นี่เราอธิษฐาน ถ้าเราอธิษฐานเนี่ยอำนาจบุญกุศลเหมือนพระอนุรุทธะ พระอนุรุทธะเนี่ย ถวายทานให้ปัจเจกโพธ และอธิษฐานว่า ข้าพเจ้ายังเกิดภพใด ชาติใด ชื่นชื่อว่าความไม่มีอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า นี่อธิษฐานแล้ว พลังอำนาจบุญกุศลที่อธิษฐานเนี่ย สมัยสมณะโคดมพุทธเจ้าเรา เกิดเป็นพระอนุรุทธะ ตอนเป็นเด็ก มีสหายเล่นด้วยกันเนี่ย ภัททิยะกิมปิละ เป็นสหายเล่น ในระหว่างเล่นด้วยกันก็ปรึกษาหารือว่า ถ้าคนไหนเล่นแพ้แล้วเนี่ยต้องเอาขนม เอาขนมมาเลี้ยงกัน อรุทธะ กุมาร เล่นทีไรแพ้ทุกเที่ยว พอแพ้ก็ต้องไปขอขนมจาก แม่มาเลี้ยงเพื่อนกัน อนุรุทธะ เล่นแพ้ทั้งสามครั้งพอครั้งที่สี่ แม่ก็หาอุบายสอนลูก ให้คนใช้มาเอาขนมที่แม่ ทีนี้แม่ก็หาอุบายแล้ว ล้างถาดเปล่าๆและเอาถาด คว่ำมา คนใช้ก็ถือมา อานุภาพทานบารมีของเขา เทวดาที่สิงสถิตอยู่ในบ้าน เห็นขนมไม่มีในถาด อุบายแม่จะสอนโลก อำนาจทานบารมีของอนุรุทธะเนี่ย คนใช้เดินไป พอเปิดถาด ขนมในถาดเต็มเลย อนุรุทธะก็เลี้ยงสหายสหายก็กินกัน อร่อยอร่อย พอกลับมาบ้าน อนุรุทธะต่อว่าแม่แม่ ทำไมแม่ไม่รักลูก ทำไมแม่เอาขนมไม่มีเนี่ย มาให้อร่อยมากเลย ต่อไปแม่ต้องทำขนมไม่มีให้เนี่ยทุกวัน แม่ตกใจ เอ๊ะเราเอาถาดไป เปล่าๆเหตุไฉนหนอขนมในถาดจึงมี นี่อานุภาพอะไร อานุภาพทานบารมี ฉะนั้นอานุภาพทานบารมีของเราเนี่ย ที่สะสม เกิดมาชาติหนึ่งก็สร้างทานบารมีไปไว้ นี่ร้อนถึงเทวดาเลย ถ้าเทวดาไม่เนรมิต ข้าวหนมไม่มีให้ปรากฏเนี่ย อำนาจบุญของอนุรุทธะนี่มีอานุภาพมากเลย นี่ฉันใดก็ตามเราเป็นชาวพุทธเนี่ย เราได้สร้างทานบารมีก็สะสมไว้ในใจกอบโกยไว้ในใจ พอหมดลมแล้วเนี่ย เราก็เอาบุญไปก็เรียกว่า บุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาในโลก ก็เป็นโอปาสิกะลอยเกิดด้วยบุญ และอำนาจสมาธิ และอำนาจปัญญา เราก็เพิ่ม ฐานบุญให้มากขึ้นไป ว่าเราเกิดมาชาติหนึ่งแล้วเนี่ย ทำอย่างไร เราจะให้บุญเนี่ยมากขึ้นอีก นี่เราสอนตนเอง เมื่อเราสอนตนเองแล้วเออก่อนนอนตื่นนอนก็สวดมนต์ไหว้พระ นั่งสมาธิภาวนานี่เป็นสมบัติของเรา แต่สมบัติที่เราขนขวายทำทุกวันเนี่ย หาเงินหาทองหาที่อยู่อาศัย หาที่ดินที่อยู่เนี่ย นี่เป็นสมบัติผลัดกันชม แต่สมบัติที่แท้จริงเป็นอริยทรัพย์สมบัติ เป็นสมบัติภายใน ที่เราเกิดมาชาติหนึ่งแล้วเนี่ยเราทำให้เต็มที่เลย อันนี้ทำให้จิตใจก็ปลื้มใจ ดีใจแล้วก็สุขใจ เราเอามโนธรรม เป็นกรรมนิมิต อยู่ในใจเรา ไม่เสื่อมคลาย และบุญตัวนี้แหละเป็นเครื่องหมายปรากฏอยู่ในมโนทวาร ก็เรียกว่ากรรมนิมิตคตินิมิต นี้กระแสจิตเราไปสู่เบื้องบนอย่างเดียว อย่างน้อยๆเทวโลกสมบัติ พรหมโลกสมบัติ และ นิพพานสมบัติ เนี่ยมนุษย์เกิดมาสร้างบารมี สร้างบุญกุศลให้แก่ตนเอง อันนี้มนุษย์เกิดมาไม่สร้างบุญล่ะ มนุษย์เกิดมาไม่สร้างบุญก็ผิด ผิดศีลไง ปานาก็ทำอทินนาก็ทำกาเมก็ทำ มุสาก็ทำสุราก็ทำ เมื่อทำแล้วเป็นไง เราไม่ได้สมมุติ เราไม่ได้สมบัติของมนุษย์หรอก เมื่อเราไม่ได้สมบัติเป็นอะไร เป็นมนุษย์วิบัติ เกิดมาแล้วก็สร้างเวรสร้างกรรม ปาณาติบาตก็ทำเถียงพ่อเถียงแม่ ว่าพ่อว่าแม่ด่าพ่อด่าแม่ นี่ก็กรรมหนักสิ ทำมาหากินก็ไม่เจริญ ฉะนั้นโลกเนี่ยอยู่ใกล้พ่อแม่ ถ้าคนไหนทำบุญก็ได้บุญ คำว่าทำบุญคือหมายความว่า เมื่อท่านแก่เฒ่าชราแล้วเราก็เลี้ยงท่านตอบ ลูกคนไหนคิดตอบแทนคุณค่าน้ำนมลูกคนนั้นใจเป็นกุศลทุกวัน ให้ข้าวให้น้ำให้พนุ่งให้พนม ยามแก่เฒ่าชรา บำบัดทุกข์บำรุงสุข เราต้องนึกถึงว่าเราก็จะโตได้เนี่ย แม่อาบน้ำให้เรากี่ครั้ง เช็ดผ้าขี้ผ้าเยี่ยวกี่ครั้ง เจ็บไข้ได้ป่วยพ่อแม่พาเราไปหาโรงพยาบาลกี่ครั้ง เราต้องนึกถึงอย่างนี้ ถ้าเรานึกถึงอย่างนี้มนุษย์ อย่าคิดตอบแทนคุณค่าน้ำนม แล้วก็ได้บุญทุกวันเลย ฉะนั้นอุดมมงคลเนี่ย มงคลสูตร พระเจ้าตรัสว่ามาตาปิอุปิตุอุปัฏฐานังเอตามังคารมุตตมัง คนไหนดูพ่อแม่นี่เป็นมงคลทุกวันเลย มงคลแปลว่าความเจริญ ฉะนั้นเราเป็นชาวพุทธแล้วเนี่ย ปีหนึ่ง เรา มีเจตนาเป็นกุศล ที่วัดไหนมีกฐินเราก็น้อมไปถวายเพราะว่าคำว่ากฐินเนี่ย เขามีการมีเวลามีจำกัด แค่เดือนเดียว เราถวายผ้าแล้วเนี่ย พระก็มาอุปโลก ว่าองค์ใดองค์หนึ่งจีวรขาด องค์ใดองค์หนึ่งมีสติมีปัญญาสามารถรู้ธรรมแปดประการ ท่านก็พิจารณาให้องค์นั้นครอง ฉะนั้นพระเนี่ย พอเข้าพรรษาสามเดือนแล้ว พอออกจากพรรษาแล้วเปลี่ยนไกลจีวร อุตราสงอันตรวาสกสังคติ ผืนใดผืนหนึ่ง สามผืนท่านจะพิจารณา นี้เราให้ วัตถุทานด้วยความบริสุทธิ์ใจเป็นทายกเป็นผู้ให้ ปฏิคาหกเป็นผู้รับเจตนาบริสุทธิ์ด้วยกัน นิทานเราปรารถนาอะไรเรา เราปรารถนาที่เราตั้งใจเอาไว้ บุญกุศลนั้นก็จะได้สำเร็จความปรารถนา ฉะนั้นที่ญาติโยมเสียสละเวลาอันมีค่าของตนเอง ที่ตั้งใจมาถวายผ้ากฐินที่วัดสังฆทาน แล้วตั้งอกตั้งใจมาสมาทานเบญจศีล ตั้งอกตั้งใจอนุโมทนากฐิน แล้วตั้งอกตั้งใจฟังธรรมะ สิ่งที่เราตั้งอกตั้งใจเป็นกุศลทั้งหมดนี้ ปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ตามที่ตนเองตั้งใจเอาไว้ จะเป็นมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติพระนิพพานสมบัติ ขอให้สิ่งนั้นจงสำเร็จจงสำเร็จจงสำเร็จทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ ครับที่ท่านฟังและจบลงนั้นเป็นคำเทศนาของหลวงพ่อบุญลือ ธมฺมกาโมนะครับ จากนี้ไปก็จะบางสุขุลนะครับให้พร
อนิจจาวัฏสังขารา สังขารตั้งได้ไม่เที่ยงนอนอุปาทวยธรรมิโน มีอันเกิดแปรเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปาจิตตวานิรุชันติ เกิดแล้วย่อมดับไป แต่ตั้งโวภัสโมสโค ความข้ามไประงับแห่งสังขารตั้งได้เหล่านั้นเป็นโต
สาธุ
ตั้งใจกรวดน้ำอยู่ ยันทาวริวหาปุราปริเบรนติตังครังห่วงน้ำที่เต็มย่อมยันสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้จนได้ เอวเมวันโตตินัมเปตานังบักกามปติ ตานที่ท่านอุทิศให้แด่ในโลกนี้ ยามสำเร็จประโยชน์แด่ผู้ที่ราโลกนี้ไปได้แด่ฉะนั้นอินที่ตามปฏิตามตุมห้ามคอยตามพ้นที่ทำปรารถนาแล้วตามใจแล้ว จงสำเร็จโดยฉับพลันตามเพบเรนทุสังขปามขอความดำริตำปวมเต็มที่จันโทปรัตโตยันทา เมื่อพระจันทร์ในวันเพ็ญมณีโชติรัตโตยันทาเหมือนแก้มณีอันสว่างสวัยควรยินดีสัพพิติโยวิวัชชันโต สัพพโรโควินันทโต โรคทั้งปวงคนท่านจงหายมาเตภวันบันตรายมอันตรายามีแก่ท่านโตขีเทคายุโคภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนอัมพิวานจนันติเรนตนิจามุทธาปัจจายโน จันตารโรธรรมบันตันติหายุวันดอนตุขังปรังพรติประการคืออายุวันดาตุขามปรังยอมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไว้กราบมีปกติหอนด้อมต่อผู้ใหญ่เป็นเนตด้วยประการราชนิแรง อายุโทพระโททิโร ผู้มีปัญญาให้หายุให้กำลังวันนันเทปฏิภาณนันเท ให้วันดาให้ปฏิภาณโตการตถานตามเมธาเบมผู้มีปัญญาให้ความสุขสุขันโสอันติคานจเตมยามใดประสบสมอายุนทันตวันพระรำบันดาลตุขันจะปฏิภาณเทมบุคคลผู้ให้หายมพระรำบันดาลสุขแรมปฏิภาณที่คายุยันตมามพุหิยันตยันทุมปบันจเตเตมไปเกิดในที่ใดๆย่อมเป็นผู้มีอายุยืนมียศในที่นั้นดังนี้ พวันตุสัพพมังคลัง สัพพมงคลจะมีแก่ท่านราคันตุสัพพเทวตา ขอเราเทวดาจุรักษาท่านตามพระพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าตามพระธรรมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมตามพระสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์สันทานโสทีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อ
สาธุ ครับเชิญแผ่เมตตาพร้อมกันนะครับ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้นเราอุทิศบุญกุศลของเราให้หมดด้วยกันอาเวลา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอาโรคา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความเจ็บไข้ลำบากกายลำบากใจเล ยอาพยาปัชชาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานีฆาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นนี้เถิด ครับเชิญ กราบหลวงพ่อกราบ